เศร้าลมแล้วไอ้ ไอ้ทอมอยู่หน้ารถ
ออกมาไปลูก ออกมาลงมาก่อน เร็ว
ไอ้ทอมใส่หรอไอ้ทอม
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเก็บเดี๋ยวฉันเก็บ
ไอ้ระวังเด้อ
ท็อป ท็อป ท็อปออกได้บ่ ออกมาก่อน หาฟังนี่มันลงอีกจอจอห้องเงือกแล้วนี่ ทางมันมาจะค้นมาเป็นหยัง อันนี้ลงมาเหมือนเล่นบ่นี่
เนียนครับ
อันนี้โตทั้งหนามันบ่นี่โตซุ่มกลางมันบ่โตซุ่มกลาง มันลมแห้งมันมัน จังสี่เรา ขนาดเขาตั้งบ่สูงนี่เนี่ย เศร้าลมแล้วล่ะ ลงมาลงมาบอกบอกเด็กหน่อยลงมาก่อน